สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Truth for Tour ความจริงเรื่องทัวร์วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสาระนะครับสองคำถามสำหรับคลิปนี้ 1. ทำไมเที่ยวทัวร์ถูกกว่าเที่ยวเอง และ 2. ลูกค้าแบบไหนเหมาะกับการเที่ยวทัวร์นะฮะอ่ะเรามาที่คำถามแรกเลยครับน้าดอยครับ
จริงๆผมก่อนเข้าวงการเนี่ยผมเข้าวงการมาแค่ประมาณสัก10ย่างเข้าปีที่11
อืม
นะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเที่ยวกับทัวร์ มีบ้างครับเวลาไปกับคนอื่นแต่ว่าเกิดความรู้สึกว่าไม่อิสระ
อืม อืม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 
นะครับ แต่หลังจากเอาง่ายๆเนาะไปภูเก็ต3 วัน 2 คืน ผมจ่ายเฉลี่ยครอบครัวผมเนี่ยตกคนละ 13,000 14,000 แต่พอผมไปเห็น เวียดนาม 12,000 กว่าบาท4 วัน 3 คืน
ถูก
ไปเห็นฮ่องกงนะครับ3 วัน 2 คืน8,000 กว่าบาทก็มีสมัยก่อน
อ่า
ผมตกใจเลยอ้าวเฮ้ยมันไปได้จริงเปล่า
อ่าอ่า
นะครับ ชีวิตผมก็เลยกลายเป็นมีทั้งแบบเที่ยวกับทัวร์
อ่า
นะครับก่อนเข้าวงการนะครับ
อ่า
แล้วก็เที่ยวกับเพื่อน
อ่า
นะครับก็ ผมว่าหลังจาก10 ปีที่ผมมาอยู่ในวงการนี้ ผมอยากจะบอกว่า มันมีจุดหลายๆอย่างที่เปรียบเทียบกันง่ายมากนะครับทัวร์คือคนที่ทำตามปริมาณ
อืม
นะครับแล้วก็มีการติดต่อล่วงหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตั๋วเครื่องบินเรื่องการได้ contact พิเศษจากที่พัก
อืม
ร้านอาหาร
อืม
เคยมีครั้งหนึ่งผมไปกับทัวร์กับบรรดาพ่อตาแม่ยายผม
อืม
แล้วอยากจะบอกว่าไปไต้หวัน นะครับเป็นทัวร์ที่เขาไปประกวดกล้วยไม้
อ่า
นะครับและในนั้นอ่ะก็มีอย่างอื่นด้วยในราคาผมจำได้สมัยนั้นก็ประมาณ 15,000 ผมตกใจเลยนะ
ถูก
พอไปเช็คราคาตั๋วเฮ้ย
ตัวอย่างเดียวก็
มัน ก็แพงนะตั๋วอย่างเดียวก็แตะหมื่นแล้วอะ
อ่า
ขนาดเป็น low cost นะ
อ่า
แล้วอาหารที่เรากินทุกมื้อ
อ่า
โอเคนะ
อ่า
ผมเป็นคน enjoy eating นะครับ
อ่าฮะ
ผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันได้กำไรเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
แปลว่าราคาที่ถูกไม่ได้หมายความว่าคุณภาพมันจะต้องแย่เสมอไป
ต้องแยกกัน
อืม
ต้องแยกกันต้องอยู่ที่ว่าคนจัดการคนนั้นอ่ะเป็นคนทำงานตรงปกไหม
อ่า
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีขอบเขตมาตรฐาน
อืม
นะซึ่งอันเนี้ยผมอยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการ
อืม อ่าโอเค
แบรนด์อะแบรนด์นะครับถ้าเราบางคนจะบอกว่าเฮ้ยไปแบรนด์นี้เราเชื่อใจได้นะอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าอ่าอ่าคือแต่ละผู้จัดทัวร์เขาจะมี มาตรฐานของเขาอยู่ประมาณหนึ่ง
คอนเซปต์ อืม
นะอันนี้คือเราจะพอรู้ว่าเฮ้ยเจ้านี้เน้นถูกไอ้นี่ก็ไม่รวมไอ้นั่นก็ไม่รวม
เออ
หรือว่าเจ้านี้รวมค่อนข้างเกือบหมดแต่ว่ามาตรฐานอาจจะกลางๆอาหารอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างกับบางเจ้าที่ว่า เฮ้ยมันค่อนข้างดีเลยนะเมื่อเทียบกับราคานี้อะไร
พรีเมียม คุณภาพพรีเมียม
อ่า
แต่ราคาไปได้
อ่า
ราคาแข่งขันได้
ทีนี้เมื่อตอบคำถามว่าทำไม เหตุผลก็คือเท่าที่ฟังหลักๆก็คือเพราะว่าเขาปริมาณเยอะ เวลาปริมาณเยอะ ต้นทุนต่อหัวมันจะถูกกว่าปริมาณน้อยๆอีกอันหนึ่งก็คือการวางแผนจัดการล่วงหน้านานๆซึ่งเป็นประเด็นเป็นตัวที่ทำให้มันถูกกว่าคนที่มาตัดสินใจเอาทีหลังอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผมแค่จะสารภาพกับคุณแซมเลยว่า ผมอ่ะมีทั้งสองกลุ่ม
อืม
นะครับแต่เวลาผมเรียกว่าผมไม่อยากคิด ผมไม่อยากวางแผน
อ่า
เพราะว่าตอนเราวางแผนให้ลูกค้าเราเหนื่อยละ
อ่า
เราอยากจะแบบไปสบายๆบ้าง
อ่า
ผมบอกเลยนะซื้อทัวร์
อ่า
ไม่ต้องคิดครับให้ทัวร์คิดให้
อ่า อ่าอ่า
และทัวร์เขาคิดน่ะเขาคิดผ่านการกลั่นกรอง
อืม
ผ่านการลองผิดลองถูกกับนักท่องเที่ยวเยอะมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเขามีจุดเหมาะสมแล้ว
อ่าโอเค
เช่นสถานที่ท่องเที่ยวตรงเนี้ยโอเค
อืม
ก็ต้องไป
แล้วควรใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ใช่แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีความรู้สึกของคนที่แอนตี้ทัวร์ก็คือเอ้ยมันชะโงกทัวร์
อ่า อ่าอ่า
บางทีบางคนใช้คำพูดเสียดสีเป็นชะแวบทัวร์ด้วยนะ
ทัวร์
หนักกว่าชะโงกทัวร์อีกนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพอเป็นเวลาที่คือคนไทยเนาะเขาก็จะบางคนอ่ะเอาจำนวนจุดเที่ยวมาเทียบกับแต่ละโปรแกรมเลย
อ่า อ่าถูกถูก
ซึ่ง บางครั้งคนเที่ยวเองก็ไปมีจุด
อืม
เขาเรียก concept ในการเที่ยวผิด
อืมอืม
ก็ตัวเองอยากไปเที่ยวอยากดื่มด่ำอยากมีเวลา
อ่า
แต่คุณอยากไปกับทัวร์แต่ในขณะที่ทัวร์เขาก็ต้องพยายามเก็บให้คุณคุ้มค่ากับเงินทุกบาทที่คุณจ่ายไป
คือเราก็ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจเลือกทัวร์ของลูกค้าเขาก็เอาอ่านจากโปรแกรมเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้เที่ยวครบกว่าแปลว่าเยอะกว่ามันก็ดูน่าสนใจกว่าโปรแกรมที่เที่ยวน้อยกว่าในขณะที่ไอ้เที่ยวเยอะกว่ามันก็ต้องใช้เวลาสั้นกว่าต่อที่
สัจธรรม
อ่า
สัจธรรม
แต่ตัวที่ดึงให้คนจองมันคือปริมาณแต่จริงๆเราอาจจะมาพบทีหลังว่าเฮ้ยเราต้องการคุณภาพต้องการดื่มด่ำ
ถูกต้อง
และไอ้ keyword ที่ต้องสังเกตเวลาดูโปรแกรมทัวร์ก็คือว่า เข้าชม
ผ่านชม
ผ่านชม
เยี่ยมชม
<laughs> เออ
มันมีหลายอย่างนะ
ถ่ายรูปด้านหน้าอะไรอย่างนี้เราต้องดูให้ดี
ก็ต้องเป็นการเรียนรู้เนาะ
อ่ามีการเรียนรู้ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวเองก็ต้องเรียนรู้ครับว่าปัจจุบันโลกของการท่องเที่ยวมันก็เริ่มเปลี่ยนไป
อืม
ดังนั้นก็ต้องรู้เท่าทัน
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวนะผมเคยเจอนะ
อืม
บอกคุณแซมก็เอาโปรแกรมมาเลยแล้วติ๊กเลย
อ่า
ติ๊กตามโปรแกรมเลยเอ้าทำไมไม่มีตรงนี้ล่ะอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า
แต่ผมเคยเล่าประสบการณ์อันหนึ่งผมเคยทำกรุ๊ปหนึ่งนะครับของรัฐวิสาหกิจ
อ่า ครับ
นะครับเป็นกรุ๊ปเกษียณ รู้ไหมครับว่าคนที่เขียนโปรแกรมที่ทำเป็นเขาเรียกภาษาราชการเขาเรียกว่า TOR เขาเรียกว่าระเบียบนะครับของการประมูลคือคุณจะต้องมีครบตาม TOR เขาบอกไว้ว่าจะต้องอยู่ในแต่ละสถานที่อย่างน้อย1ชั่วโมง ฟังดีๆนะครับ เราไปที่ยุโรป มันมีโปรแกรมหนึ่งเขียนว่าน้ำพุเทรวี น้ำพุเทรวีเนี่ยโดยประสบการณ์ของพวกเราคนทำทัวร์เราเดินไปถึง
อ่า
ถ่ายรูปด้านหน้า
อ่า
แล้วก็โยนเหรียญข้ามไหล
อ่า
นะครับอธิษฐาน
อ่า
แล้วก็จบครับ
อ่า
มันจะถึงชั่วโมงยังไงล่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่ด้วยข้อกฎกำหนดคุณบอกว่าคุณจะต้องอยู่1 ชั่วโมงแล้วคุณยัดทุกอย่างมาเลยเพราะคุณเวลาไปดูโปรแกรมคุณไปเลือกเอาดีที่สุดทุกของทุกโปรแกรมไม่ได้นะครับ
อืม
มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
ซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมว่า อยากให้เขาเรียนรู้
อืมอืม
นะครับซึ่งถ้าคุณใช้กฎกำหนดเนี้ยบอกเลยครับคุณจะฆ่านักท่องเที่ยวซึ่งเป็น พนักงานของคุณอะทางอ้อม
อืม
เพราะสุดท้ายมันจะต้องมีรายการที่ต้องถูก skip แล้วเราอ่ะก็จะไม่มีการ skip ดังนั้นก็ต้องยัดกัน
อืมอืมอืม
ไปเจอรถติดนะครับฝนตกนะครับแล้วเราก็ไปไม่ทัน
รถเสีย
คำถามคือไม่ได้คุณต้องไป
อ่า
คำถามคือประสบการณ์ผมนะครับ ผมก็จะถามเลยว่าสุดท้ายไปไม่ทันหรอครับพี่ เซ็นกันครับจะตัดอันไหน
อืม
ผมพูดแต่แรกเลยเพราะว่าโปรแกรมมัน ไม่ได้มาตั้งแต่ต้น นะครับมันไม่สามารถได้เลยครับก็ได้ครับคุณต้องนั่งเฟอร์รารี่อ่ะ <laughs> แล้วไปทุกที่อ่ะนะครับ
คือกฎมันตั้งไว้ล็อกไว้แล้วทำให้เราจำเป็นที่จะต้องทำให้ได้ตามนั้นแต่ในทางปฏิบัติมันอาจจะ
ก็ ข้อจำกัดบางอย่างคุณแซมมันเป็นข้อจำกัดที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงไม่ได้แปลว่าเราจะเลี่ยงนะครับ
อืม
เพราะการไปเที่ยวในแต่ละสถานที่บางสถานที่เราไม่ได้เสียตังค์ครับนะครับเป็นการเที่ยวธรรมชาติอย่างเงี้ย
อืม
นะครับแต่จะมีคำถามกลับมาเสมอว่าวิ่งมา3 ชั่วโมง ลงไปดูแค่30 นาทีถ่ายรูปยังไม่ทันเลยครับเพราะมันต้องเดินไง
อ่าใช่
มันไม่ใช่ว่าจอดตรงนั้นปุ๊บถ่ายรูปตรงนั้นได้ดื่มด่ำกับกาแฟตรงนั้นชาเขียวตรงนั้นไม่ใช่
บางทีคิวยาวด้วย
มันต้องไปเดินต้องมีเข้าคิว
อ่า
แล้วอย่าลืมนะครับลูกค้าเลท ลูกค้าก็มีผลอีกเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่า
แต่การไปกับทัวร์มันจะมีคนช่วยคิดให้ สิ่งเนี้ยคือ
ช่วยโทรตามด้วย
แล้วก็ ต้องบอกนะครับทัวร์ก็ต้องการสร้างความสุขแบบ maximum เนาะ maximize อะนะครับดังนั้นก็เขาก็จัดหาอาหารซึ่งเขาก็จะพยายามเฉลี่ยไม่ใช่กินแบบเดิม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 เขาก็จะเฉลี่ยมื้อนี้เป็นชาบู
อ่า
มื้อนี้เป็นหมาล่ามื้อนี้เป็นปิ้งย่างนะครับมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวแต่ทุกอย่างมันก็จะมีบางอันที่เป็นไฮไลท์บ้าง
อ่าโอเค
นะครับ
อ่ะทีนี้เมื่อกี้คำถามแรกนี่ครบหรือยังก็คือสาเหตุที่มันถูกปริมาณการวางแผนจัดการล่วงหน้า และอาจจะมีบางอันที่ไม่รวมอย่างเช่นวันอิสระมื้ออิสระโอเคต้นทุนมันก็ทำให้ถูกลงแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจากอันนี้ ที่ทำให้ถูกลง
ก็การรวมกันแบบเยอะๆเนาะไปเป็นรถบัสอะ
อ่าอ่า
จำนวนคนอะพอมันหารเฉลี่ยแล้วอะยังไงก็ต้องถูก
อ่าอ่า
นะครับแต่ในขณะที่คุณไปเที่ยวครอบครัวคุณอะคุณ4 คนอะ แล้วคุณก็ต้องเป็นรถแบบ private อะ
อืมอืมอืม
นะครับดังนั้นทุกอย่างเหมือนกันครับแล้วบางอย่างในเมืองนอกมันก็อาจจะมีเรื่องของการที่ทำ contract
อืมอืม
เช่นที่เข้า
อ่าโอเค
สถานที่เข้าบางที่เขาก็จะแบบ
เหมาดิสนีย์
มีเปอร์เซ็นต์ลด
พันใบก็ถูกลงอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ
ก็คือกลับไปที่เรื่องปริมาณอยู่ดี
volume volume volume
สุดท้ายก็คือตัวหลักคือ volume และการจัดการแต่เนิ่นๆนะฮะตอนที่เขายังไม่เต็มอ่ะเราไปซื้อก่อนพอมันเต็มแล้วมันก็แพงอะไรอย่างนี้ไง
อืม
อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า margin มันไม่ได้เยอะ
ใช่ครับ
แต่เขาเอาปริมาณคือเราอาจจะบอกว่าโหมีต้นทุนพวกนี้แล้วยังต้องมีคนมาจัดการอีกใช่ไหมฮะมันก็มีค่าใช้จ่ายอื่นในขณะที่ถ้าเราเที่ยวเองอ่ะเราไม่เสียค่าจัดการให้กับตัวเองไงแต่มันก็นอกก็คือมันพิสูจน์ว่าด้วยต้นทุนกับค่าใช้จ่ายที่เขาจ้างคนมาเพิ่มอ่ะ มันก็ยังทำให้ราคาถูกกว่าเที่ยวเอง ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า margin ต่อหัวมันไม่ได้เยอะ แต่เขาอาศัยว่าพอได้ลูกค้าปริมาณมากๆมันก็มีกำไรสมน้ำสมเนื้ออะไรแบบนี้
อันนี้ไม่ได้พูดถึงกรณีทัวร์ที่เป็นลักษณะทัวร์ศูนย์เหรียญนะ
อ่า
<laughs> ที่เป็นทัวร์ที่ราคาถูกเป็นพิเศษ
ใช่ใช่ใช่อีกอันหนึงก็คือว่าเวลาพาไปซื้อของ
ถูกต้อง
อ่าพาไปซื้อของ
คือมันมีระบบ support กันหรือ subsidize กัน
อ่าใช่ใช่
ช่วยเหลือเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายนะครับอยากจะบอกเลยครับว่าคุณต้องทำใจ
อืมอืม อืม
แล้วลูกค้าคนไทยเนี่ย แยกไม่ออกระหว่าง ข้อตกลง
อ่า
นะครับกับความรู้สึกว่าไปซื้อแล้วก็อิสระ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปทัวร์เกาหลี จีน ฮ่องกง เซินเจิ้น จูไห่พวกเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นข้อตกลงนะครับว่าคุณจะต้องเข้าร้านช็อป จะมี
ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ต้องเข้า
แต่ต้องเข้าเพราะว่ามันเป็นกติกาเขาเพราะว่าตัวไกด์ท้องถิ่นกับหัวหน้าทัวร์มีหน้าที่ พา 26 คน ตามรายชื่อ name list เข้าร้านช็อป ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่คุณยอมรับที่จะจ่ายถูกคุณก็ต้องยอมรับเวลาที่ต้องใช้ไปในแต่ละที่
เงื่อนไข อ่า
นะครับเพราะมันเป็นข้อตกลง ทีนี้มันจะมีนักท่องเที่ยวแกล้งตาย
อ่า
ฉันเมา ฉันไม่สบาย
ป่วยอ่า
ฉันไม่ลงคำถามก็คือคนที่ถูกปรับคือไกด์ท้องถิ่น กับบริษัทที่เป็นทางแลนด์
อืมอืม
เพราะว่ารถที่มารับเนี่ยบางทีเป็นรถของร้านจิวเวลรี่ อะไรเงี้ยนะครับของร้านช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนิดนึงครับเหล่านี้เอาง่ายๆ
อ่า
ก่อนโควิดเนี่ยเราไป เกาหลีในราคาประมาณ 16,900 17,900 18,900 ตั๋วอย่างเดียวครับก็ 15,000 16,000 แล้วครับ
อืม
เรายังได้นอน3คืน
อาหาร
เรายังได้รถเรายังได้อาหารครบทุกมื้อเรายังได้ที่เที่ยวอีกนะ
อืม
เข้าเอเวอร์แลนด์เสียตังค์นะครับ
อืม
ไม่ได้ฟรีนะครับ
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจแต่คนไทยบอกว่าเอาฉันซื้อมาแล้วฉันจะลงไม่ลงก็อิสระไม่ใช่ครับต้องเข้าใจนิดนึงครับว่าเงื่อนไขแต่ละเส้นทางไม่เหมือนกัน แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าเมื่อราคานี้คุณลองซื้อตั๋วไปเกาหลีเองสิครับ รับรองได้ครับไม่ต่ำกว่า 30,000 นะครับ
ผมว่าไอ้เข้าร้านเนี่ยมันจะเป็นอันที่เข้ากด TOR แน่นอนครับอยู่เกินชั่วโมงแน่นอน
อันนี้มันบังคับมันบังคับ
ไอ้นี้ผมก็เล่าจากประสบการณ์นะผมก็เคยเรียนรู้อยู่อันหนึ่งก็คือว่าปกติ ทัวร์สมมุติว่ามันจะมีราคาเด็กซึ่งถ้าไม่เท่ากับผู้ใหญ่ก็จะถูกกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นทัวร์ที่เข้าร้านอ่ะราคาเด็กแพงกว่าครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ซึ่งผมก็งงเฮ้ยทำไมมีแพงกว่าก็เขารู้ว่าเด็กเข้าไปไม่ซื้อของไง
เด็กเหมือนตัวแถมอะครับ
อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดที่แบบเออเฮ้ยเนาะเออนึกไม่ถึงแปลกดีอ่ะทีนี้ คำถามหลักที่สองก็คือว่า นักท่องเที่ยวแบบไหนเหมาะกับการซื้อทัวร์ไปแบบทัวร์
เราหยอกล้อกันเนาะ
นะ
ว่าถ้าเราเป็นคนที่ ไม่ต้องคิดอะครับหรือสิ้นคิดอะ คือไม่ต้องวางแผนเอง
อ่า
นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งเลยที่ควรไปกับทัวร์คือไม่ต้องกังวลใจ มีคนจัดการให้หมดนะครับ
อืม คือเราแค่บอกว่าอยากไปจอร์เจียอยากไปตุรกีแล้วก็ที่เหลือก็เขาจัดให้
ใช่ครับ
อ่า
กลุ่มนี้บางคนก็ไม่ได้ดูด้วยครับถามตลอดครับวันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหนนะครับ
โปรแกรมก็ไม่อ่าน
ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้รู้จักประเทศนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ไม่รู้จักก็เป็นเพราะว่าก็ไปกับทัวร์แหละครับมีคนดูแลให้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นไม่สบาย
คือ อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบ
มีคนดูแลใช่
ไม่ชอบอาหารแบบนี้อะไรเงี้ยมีคนจัดการให้คุณหมดเพียงแต่ต้องบอกข้อมูลก่อนนะ เขาจะได้จัดเตรียมได้
คือจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีลูกค้าจำนวนมากไม่ใช่ว่าแบบไม่มีความรู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ว่าเขาอาจจะทำงานหนักมาก
อืม
เขาไม่มีคือการที่เราจะจัดทัวร์เองไปเองอ่ะโอ้โหมันต้องรู้ที่เที่ยวต้องรู้ว่านอนที่ไหนต้องรู้ว่าขึ้นรถยังไง
ต้องวางแผนเยอะ
ตั๋วเครื่องบินจองยังไงโรงแรมคือมันเยอะมากบางคนเขาไม่ได้ว่างเขาก็แบบซื้อทัวร์แล้วขอให้ได้ไปจบเขาก็แบบยอมรับในสิ่งที่มันกลางๆได้อันนี้ก็คือคนที่เหมาะกับทัวร์
อืม ต้อง
อีกอย่างก็คือที่ผมนึกออกก็คือผู้สูงอายุ
อ่า
ถ้าคุณต้องไปลากกระเป๋าเองเฮ้ยลงจากสนามบินไปเรียกแท็กซี่เสร็จพอที่เที่ยวระหว่างที่เที่ยวอ่ะคุณจะย้ายเมืองคุณก็ต้องไปหารถไฟรถบัสแล้วคุณก็ต้องลากกระเป๋ามาซึ่งมันอาจจะห่างจากจุดโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทัวร์คือ point to point นี่รถถึงตลอดเวลาแล้วก็กระเป๋าก็ฝากบนรถไม่ต้องลากไปลากมา
จะมีคนดูแลคุณแทบทุกจุด
อ่า ใช่ใช่
แม้กระทั่งระหว่างการเดินทางก็มีคนดูแล อย่างน้อยๆก็ต้องมีบางที่อาจจะมีทั้งคู่กันก็คือหัวหน้าทัวร์
อืม อ่า
ที่ไปกับคุณตั้งแต่ต่างในประเทศไทยเลยไปกลับพร้อมคุณแล้วก็ยังมีไกด์ท้องถิ่น
อืม อ่าใช่
คอยดูแลอีก
ใช่ใช่
นะครับบางประเทศมีเด็กรถอีกนะ ช่วยอีกช่วยอุ้มขึ้นอุ้มลงผมเรียกว่าอุ้มเลยนะ
อืม อ่า
เพราะว่าบางทีมันต้องประคองเนาะเดินกันไม่ไหวอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่า ไม่ต้องคิดมากมีคนจัดการให้หมด
อืม
อันนี้
อ่า
อันที่สองก็ผมถือว่าพ่วงกับเรื่องนี้ด้วยก็คือว่า เวลาจะเกิดอะไรที่มันเป็นเรื่องของ ผิดวิสัยอุบัติเหตุเอ่ยเจ็บป่วยเอ่ยนะครับก็จะมีคนจัดการให้
ไม่คาดฝัน อ่า
ซึ่งถ้าคุณไปเองคุณอาจจะมือสั่นมือลนละ
ใช่ใช่
นะครับคุณแม่ล้มในห้องน้ำ
อืมอืม
เรื่องใหญ่เลย
อ่า
นะครับแต่ว่าระบบการจัดการของทัวร์เขาจะมีองค์กรมีคู่ค้ามีหุ้นส่วนดูแลให้นะครับมีเรื่องประกันที่คุณสามารถจะจัดการได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายก่อนก็ได้ในบางพื้นที่
อืมคืออย่างน้อยมันมีคน
ดูแล
ท้องถิ่นน่ะที่เขาคุณจะสามารถปรึกษาทางแก้ปัญหาได้
อืม เขาใช้ภาษาเขาคือภาษาพม่าเขาใช้ภาษาลาวใช้ภาษาเขมร
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ใช้ภาษายุโรปนะครับเช่นภาษาสเปนอิตาลี
อืม
นะครับซึ่งบางประเทศภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ช่วยนะครับ อันเนี้ยก็คือจุดหลักๆของคนที่ควรจะใช้บริการทัวร์
ผมเจออีกอย่างหนึ่งนะซึ่งก็ตอนแรกก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนั่นก็คือว่าคนที่เขาเหมือนกับว่าสมมติเขาไปเป็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนฝูงอ่ะแล้วเขาจะมีโต้โผในการจัดทัวร์
อืม อ่า
แต่ว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบอย่างเช่นว่าเดี๋ยวเกิดจัดไม่ดีโดนเพื่อนด่าอะไร
ใช่
เขาก็เลยแบบว่างั้นซื้อทัวร์แล้วกันเขาก็มีหน้าที่เลือกทัวร์แล้วถ้าเพื่อนๆตกลงกันก็ถือว่ารับผิดชอบร่วมกันโดยแทนที่จะแบบแบกเอาความรับผิดชอบทุกอย่างไว้กับตัวเองอันนี้ก็เป็นแบบก็เป็นอีกหนึ่ง insight นะครับที่ว่าก่อนมาขายก็ไม่รู้จนกระทั่งลูกค้าบอกว่าอ๋อโอเค
เพราะว่าพอเขาใช้ HR
อ่า
ของบริษัทหรือของสถาบันเขา
ครับ
ซึ่งพอไปปุ๊บ HR ทำไม่ถูกใจก็โดนด่าเขาก็เลยหาเหยื่ออะไรใหม่หาแพะ
หาแพ้หาแพ้
หาแพะเพราะฉะนั้นบริษัททัวร์ก็อาจจะเป็นกึ่งกึ่งแพะ
อืม
นะครับแต่ถ้าทำดีก็สอบผ่านครับก็ได้ดูแลกันต่อไป
อ่า แต่ก็ถือว่าบริษัททัวร์ก็มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้มากกว่า
ถูกต้อง
เพราะว่าเราก็ขายกันมาเยอะทำกันมาเยอะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแนะนำได้เอางี้แล้วกัน
คือในประเทศอาจจะเอาชนะลูกค้าไม่ได้
อืม
เพราะลูกค้าบางคนไปภูเก็ตบ่อยกว่าเราอีก
อ่าใช่
นะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าลูกค้าไม่ค่อยมีใครไปจอร์เจียไม่มีใครไปสเปน
อ่า
ไม่มีใครไปญี่ปุ่นเท่ากับบริษัททัวร์หรอกครับเพราะเราออกแทบทุกสัปดาห์
อืมครับ
ผิดถูกนะครับจุดแข็งจุดอ่อนฤดูกาลเป็นแบบไหนนะครับ season ไหนแบบอะไรมีจุดเด่นอะไร
อ่าฮะ
เราเก็บได้หมด
ครับ
นะครับเราจะไม่พลาดเพราะว่ามันเป็นจุดขาย ที่ทำให้บริษัททัวร์ได้รับความนิยม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความรู้ของผู้จัดทัวร์เนี่ยมันก็จะแบบเป็นแบบ mass นะครับถ้าคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ย คาเฟ่ไหน ในเมืองนี้สวยมากตอนดูพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้ละเพราะว่ามันเป็น specialized
อันนั้นต้องไปดูรีวิว
ข้อมูลต้องไปหารีวิวอันเนี้ยคือทัวร์จะแบบกลางๆอ่ะ
มาดูรีวิว
in general อย่างเงี้ยเขาก็จะชำนาญกว่า
อืม
แล้วมีอีกไหมครับใครที่เหมาะกับการเที่ยวทัวร์
ก็เป็นองค์กรครับ
องค์กร
องค์กรเนี่ยจำเป็นต้องทำเพราะว่ามันก็มีเรื่องของการใช้ใบเสร็จ ไปหักค่าใช้จ่าย
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะครับซึ่งถ้าคุณไปเองคุณต้องไปตาม
ต้องมีแว็บอะไรอย่างเงี้ย
คุณต้องไปการเก็บค่าใช้จ่ายซึ่งต้องมานำสำแดงทางบัญชี
อืมอืม
ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายในต่างแดน
อืม
นะครับมันก็จะมีความยุ่งยากพอสมควรก็เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังไม่หลุดออกไปไปประชุมไปสัมมนาไปดูงานหรือทำตามเป้า นะครับใครทำเป้าได้ในหมู่สินค้า
อืม
นะครับก็จะได้เป้าแบบเป้าไปประเทศนั้นประเทศนั้นประเทศนั้นตามเป้าที่คุณซื้อ
อืม
นะครับอันนี้ก็เยอะเยอะแล้วก็กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่
ครับ อืม อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างเช่นบริษัทประกันนะ กลุ่มที่ทำเป้าขายประกันได้นะครับก็จะได้เที่ยวซึ่งกลุ่มนี้เป็นนักเที่ยวหลักเลยนะครับ
อืม อืม
แม้กระทั่งกลุ่มขายตรง
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน
อืมอืมโอเค อ่ะ หมดยังครับเพราะว่าผมมีอีกอันหนึ่งแถม
เอาแถมเลย
โอเค อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือคนขี้เหงาครับ บางคนเที่ยวคนเดียวแล้วก็แบบว่า แบบเออไม่ชอบอยู่คนเดียวอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณไปกับทัวร์คุณจะมีเพื่อนอีกประมาณ30คน
ใช่
<laughs> ซึ่งโอเคแหละบางคนเข้าได้เข้าไม่ได้ก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเวลามีอะไรคุณมีคนรอบตัวที่คุณจะปรึกษาได้พูดภาษาไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปถึงถิ่นท้องถิ่นก็จะมีคนพูดภาษาแปลให้นะฮะก็คือคนขี้เหงาครับเที่ยวกับทัวร์ดีที่สุดครับ โอเคงั้น
<laughs> ยินดีต้อนรับนะครับโลกของการท่องเที่ยวแบบมีเครือข่าย แบบมีเพื่อนฝูงครับ
ครับโอเคก็คลิปนี้จบแค่นี้มีความเห็นหรือคำถามอะไรก็ฝากที่คอมเมนต์ได้นะครับแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับก็เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ